เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ครูคือแสงส่องทางสรรสร้างศิษย์ ชี้ถูกผิดคิดวิเคราะห์ให้เหมาะสม มาปีนี้ธาตุนารายณ์ขอชื่นชม ขอกราบก้มครูสี่ท่านมาสุดทาง ครูเพ็ญศรีเป็นสีแห่งการสอน ทุกบทตอนย้ำวินัยห้ามทิ้งขว้าง รับผิดชอบรู้หน้าที่อย่าปล่อยวาง เป็นแบบอย่างให้ศิษย์ตลอดกาล ครูเพ็ญศรีสอนสังคมได้บ่มเพาะ วิถีพุทธมั่นเหมาะได้สืบสาน คุณธรรมโล่รางวัลพระราชทาน เป็นโครงงานสร้างชื่อเสียงแก่โรงเรียน ครูสมัยคำเกตงานอาชีพ เปรียบประทีปนำทางจนเกษียณ สอนงานบ้านทำอาหารอย่างภาคเพียร มิแปรเปลี่ยนทุ่มเทสอนด้วยตั้งใจ ครูแกนนำแสนครูดีที่ยกย่อง ชื่อเสียงก้องครูต้นแบบชื่อสมัย ผู้ทำคุณณประโยชน์แห่งแผ่นดินชื่อเสียงไกล จารึกไว้คุณค่าความเป็นครู ครูชัยณรงค์โคตรชุมกลุ่มพละ สอนลีลาศเข้าจังหวะฝึกให้รู้ เป็นนักมวยโดดเด่นยกเชิดชู เป็นนักสู้สอนศิษย์ตามครรลอง อุทิศตนข้าราชการเป็นแบบอย่าง ตามรอยทางยุคลบาทงานสนอง พระราชทานเข็มมวก ค่าดั่งทอง ชาติยกย่องผู้แทนคุณให้แผ่นดิน ครูชัยณรงค์จิ่มอาสามีมานะ เด่นทักษะบาสเกตบอลผู้ตัดสิน ทั้งเทนนิสให้ศิษย์ฝึกเป็นอาจิน ไปทุกถิ่นแข่งขันไม่คร้ามเกรง งานลูกเสือได้ดีเด่นระดับชาติ อย่าได้ขาดวินัยต้องให้เคร่ง สอนให้รู้สอนให้ตื่นให้ครื้นเครง สอนให้เก่งให้เพียรเรียนวิชา วันเคลื่อนคล้อยร้อยรักถักทอจิต เหล่าลูกศิษย์ระลึกคุณกันพร้อมหน้า ทั้งสี่ท่านผู้สรรสร้างทางปัญญา มุทิตาทุกท่านด้วยดวงใจ แสงเทียนเรื่อยลับหรี่แรงลมล้า แรงศรัทธายังโชนส่องไสว ธาตุนารายณ์สายรักยังถักใจ ผูกสายใยชื่นจิตมิตรผูกพัน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดา วสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูที่เทศทาง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ